สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีกับปาคุณสามี ไปงานศพมาเจ้า อยากมาอยู่เมืองไทยก็ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมไทยเนาะ ปาแกไปสวดศพ มันเปิ้นสวดงานศพเจ้า งานศพข้างบ้านนี่แหละ คืนสุดท้ายแล้วเนาะ บ้านลำปางเปิ้นมีจะอี้ก่อ วางผ้าบังสุกุลเจ้า บ้านนี่เปิ้นใผอยากวางก็วางเนาะ ทำบุญ ลำปางเปิ้นว่าอะหยัง วางแต่เจ้าภาพอีกอะ อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะ แต่ละบ้านก็บ่เหมือนกั๋น บ้านนี่เปิ้นใผอยากวางก็วางได้ทุกคนเลยเจ้า แล้วก็จะใส่ เอาความเป๋นจริงเนาะ จะใส่ซองตุ๊เจ้านี่นะ ซองละ 20 ละ 20 ละ 20 20 บาทเจ้า แล้วก็วางผ้าบังสุกุล ถือว่าทำบุญ ใผอยากวางก็วางอี้นะ บ้านคลองน้ำไหลเปิ้นเยียะจะอี้เนาะ คลองน้ำไหล จังหวัดกำแพงเพชร อำเภอคลองลานเนาะ จังหวัดกำแพงเพชร เปิ้นเยียะจะอี้เนาะ แต่ส่วนมากคนจะวางนัก วางผ้าบังสุกุลเนาะ ทำบุญ อันนี้ก็จะเป๋นคนเหนือหมดเลยเนาะ ปาคุณสามีไปผ่อเจ้า คืนสุดท้ายไปฟังพระสวด เปิ้นก็จะ บ้านลำปางเปิ้นวางแต่เจ้าภาพอี้เนาะ แต่อันนี้เปิ้นบ่เป๋นเจ้าภาพก็วางได้เจ้า วางได้ทุกคน คลองน้ำไหลนี่ก้าใจ๊จ่ายนักนะ เวลางานศพอะ คนเปิ้นนักเนาะ มันจะเหมือนลำปางเนาะ ผ่อแล้วลำปางนี่จะบ่เสี้ยงนักเหมือนคลองน้ำไหล พาคุณสามีไปดูเจ้า แต่แกก็บ่ได้ไหว้นะ แต่แกนั่งสมาธิเอา พอไปหันงานศพเปิ้นกะ หื้อแกผ่อเนาะ หื้อแกเรียนรู้ ต้องเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ อยากจะมาอยู่เมืองไทย <laughs> บ่เกยไปสักเตื้อ เกยไปแต่งานเผาตุ๊เจ้า งานศพคนนี่ยังบ่เกยไป แต่ไปครั้งแรกเจ้า เมื่อ 2-3 ปี๋ตี้แล้ว ปาไปงานศพเผาศพ ปาไปเผาศพตุ๊เจ้าเจ้า ตุ๊เจ้าบ้านนี่แหละต๋ายเนาะ ก็เลยปาแกไปผ่อ เปิ้นเผาเมื่อคืนเนาะ อันนี้ศพนี่เปิ้นเผาวันเดิม ผูกกับปาแกไปผ่อเปิ้นเผาศพแหมกำ หื้อแกเรียนรู้วัฒนธรรมไทย แต่ละพื้นที่ก็เหมือนกั๋นเนาะ คนคลองน้ำไหล คลองลานนี่เปิ้นจะ พระสวดแล้วเปิ้นจะนึ่งข้าวไว้เลยนะ นึ่งข้าวแล้วก็ไปใส่ในถังไว้ เดี๋ยวผูกอันอะหยังนี่ วันเผาเนาะ มันจะยุ่งอี้นะ เปิ้นก็เลยจะนึ่งข้าวไว้ พระสวดเสร็จแล้ว สมศรีก็เดินไปส่งคุณสามีกลับบ้านนะคะ อันนี้ระหว่างเดินกลับบ้าน ต๋าเมิ่งออกงามๆ <laughs> ส่งคุณสามีกลับบ้าน เดี๋ยวจะไปจ้วยเปิ้นนึ่งข้าว คุณสามีมานอนก่อน เพราะบ้านนี้เปิ้นนึ่งข้าว 3-4 ทุ่ม พระสวดแล้วเปิ้นก็จะนึ่งข้าวเนาะ อันนี้ส่งสามีขึ้นบ้านก่อนเจ้า อันนี้ไปจ้วยเปิ้นนึ่งข้าว เปิ้นก็จะนึ่งข้าวใส่ถังไว้เลย ของกิ๋นเปิ้นยามผูก เดี๋ยวผูกมันจะยุ่งอีกนะ เปิ้นว่าอั้นน่ะ <laughs> จ้วยกั๋นนึ่งข้าวเจ้า
เฮายะหยังก็ยะเลยวุลูก
ต้องมา เดี๋ยวนึ่งข้าวละ ต้องมาผัว
เออ มา วันนี้จะรับกา
รับแต่รับอ่ะ รับเกิ่งวัน
มากับต้องมาจบ
เออ
รับเกิ่งวันปุ้น
นี่เปิ้นก็นึ่งข้าวใส่ถุงใส่ถังไว้เลย นึ่งนักเหมือนกั๋นนะ นึ่งข้าวอะ ผูกก็คือมันนึ่งแล้วข้าวอะ <laughs> แต่ละพื้นที่แต่ละบ้านก็เหมือนกั๋นนะ อันนี้คือกำแพงเพชร อำเภอคลองลาน ตำบลคลองน้ำไหลนะคะ มีแต่คนเหนือทั้งนั้นเนาะ นึ่งข้าวไว้วันเผาศพพูกนี้เจ้า จ้วยกั๋นคนละไม้ละมือ ใส่ถุงไว้ อันนี้นึ่งข้าวตอน 3 ทุ่มนะเนี่ย 3-4 ทุ่มพระสวดแล้ว นี่แหละเจ้า จ้วยกั๋น แม่ครัว แม่ครัวเปิ้นก็จ้วยกั๋น คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดตาม กรุณากดไลก์ กดแชร์หื้อจิมนะเจ้า